เอาเลยครับ ก็ต้องขอกราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักของพี่ทุกคนด้วยนะครับผม ก็วันนี้นะครับผม พี่ได้ยินคำขอร้องจาก น้อง เอฟ ซี หลายๆคนเยอะมากนะครับในช่วงนี้นะครับ ขอให้พี่เล่น map ให้พี่ลองเล่นกาวพีชนะครับผมมา เราก็จะมาหากันเลยครับ กาวพีชนะครับ กาว พีชนะครับผม มา เรามาดูกันนะครับว่า คำว่ากาวพีชเนี่ยมันจะเกมเป็นเกมที่กาวแค่ไหน หรือว่ามันจะอะไรยังไงแค่ไหนนะครับผมอ่าแล้วเราก็มาอยู่ในช่วงที่ว่าเขาอัปเดตเล็กๆน้อยๆด้วยนะครับผมอ่าแล้วก็ที่เราห่างหายกันไปนานนะครับผมก็พี่ก็มีสาเหตุนะโอเคงั้นก็ไม่ต้องรู้กันนะครับผมโอเคเรามาดูกันก่อนเลย เลเวลตันที่ ห้าพัน นะฮะอ่ากด E R T F เพื่อใช้ โอเคผลไม้ปีศาจอ่า Q พุ่งนะครับผมกด B เพื่อใช้ฮาคิกด G เพื่อใช้ อ่าฮาคิราชันกด V เพื่อใช้ฮาคิสังเกตอ่าโอเคไม่พูด มากคำเพลงกดเข้าไปเล่นเลยแล้วกันนะครับผมไป เอาละครับเราก็เข้ามาอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยนะฮะกำลังโหลดอยู่นะครับเราก็ต้องรอก่อนนะครับ อ่า แล้วต้องรอโหลดอีกนานไหม กำลังโหลด โหลดโหลดโหลดชื่อโหลดอะไร เกมนี้มันมีเสียงเพลงเปล่าวะ เอ่อ test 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 ก่อน โอเค น่าจะเป็นเกมที่ดีนะครับผมไม่มี การที่ว่าเออเดี๋ยวมีการใช้ศัพท์ภาษาไทยด้วยนะครับผมเออเอาวะ ผลระเบิดนะครับผมอันนี้น่าจะเป็นการอัปเดตนะครับมีผลระเบิดแล้วก็อะไรปรับขาดำใหม่นะครับผมแล้วก็เพิ่ม เอ่อของผลปีศาจโมจิด้วยโอเคมา ก็ดีนะครับมีการบ่งบอกด้วยนะว่า ทำอะไรได้นะ <coughs> อ่า กดเลขหนึ่งเป็นไรอ๋อเป็นการต่อยนะฮะอ่าเป็นการต่อยแล้วกด T ยังไม่มีอะไรกด G กด C กด F กดอะไรยังไม่มีอะไรนะฮะโอเค มาแบบด้นๆเลเวลหนึ่งเลยนะฮะกด Q พุ่งโอเค กดอะไรวิ่งไม่รู้ไม่มีให้ขึ้นนะฮะโอ้โหเอาครับผมซื้อของนะครับราคา หนึ่งพันสอง ร้อยสามสิบสี่ บาทพี่คิดว่าเขาน่าจะตั้งราคาหนึ่ง สอง สาม สี่นะฮะอ่า เป็นบาทด้วยนะไม่ใช่แบบ เป็นสกุลเงินของไอ้นี่นะฮะเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออพุ่งพุ่งพุ่งไกลเกิน ซื้อได้ยังซื้อไม่ได้เราซื้อไม่ได้โอเคกดวิ่งคือกดชิปนะครับโอเคเข้าใจเข้าใจ เออไหนดูซิเรามีอะไรบ้างเอ่ย ไม่มีอะไรเลยนะฮะเป็นคนที่ไม่มีค่าไม่มีใครแคร์นะฮะอ่าโอเคเดี๋ยวอันนี้กดอะไรไปมั่วตัวเลยเนี่ยเออเฮ้ย เออสวยกดอะไรมั่วตัวไปหมดแล้วโอเคกดออกตรงไหนวะเดี๋ยวนะ เอ่ออันนี้คืออะไรอะ กดออกตรงไหนวะโอเคออกได้ละ อันแรกที่คิดว่าน่าจะเป็นเกี่ยวกับ damage นะครับผม ส่วนนี้ก็น่าจะเป็นเลือดนะฮะ ส่วนไอ้สอนนี้เราไม่รู้ว่าคืออะไรนะ อ่าเราก็อัพไปที่ damage กับเลือดก่อนเลยนะครับผม โอเค แล้วก็ปิดหน้าต่างมันยังไงวะ กดมั่วจนลืม โอเค ปิดได้ละ โอเคไหนเรามาดูซิ ต่อยไปที่ทีละ เท่าไหร่ ไหน damage กูอยู่ไหน เฮ้ย เดี๋ยว damage กูอยู่ไหนเอ้ย เอ้ย ชกสิ ชก เออ เอาไปวะ อืม มันช่างกาว เกมมันช่างกาวเหลือเกิน เออ เอาบุกบุกมุมมองบุคคลที่หนึ่งไปเลย อืม อืม ทีละสิบไปดิ อืม ชกเข้าไป ชกสิเว้ย เออ ชกอีก เออ เอช พี ขึ้นมาแค่ สองตัว เอากูเกือบตาย โอ้ my god สองตัวเอากูเกือบตาย เดี๋ยว เดี๋ยว ใจเย็นเพื่อน กูไม่มีเหี้ยอะไรเลย มึงก็รีบจังเลย เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ทำไมเสียงมันเบาๆ โอเค เดี๋ยวเราเรามาเช็คกันหน่อยนะครับ ว่ามันมีเอ่อเสียงเอฟเฟกต์ในการโจมตีไหม เออเหมือนจะไม่มี อ้าวเชี่ยทำไม เอ้าเอ้าแข็ง แข็งไม่อะค่ะ แข็งนะครับ โอเค สรุปว่าไม่มีเสียงอะไรเลยนะครับผม ชกไป เอาดิ เอ้ย เอ้ย หนึ่ง อืม อืม เออ เอาเข้าไป เออ เออ ชกเข้า เอ้ย เอ้ย มาดิครับ มาดิ ชก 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 ชกเข้าไป โอ้โห มีการ reload ในการชก เอา เดี๋ยวนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ย แล้วก็ เอ้ย กูตาย กูตาย กูสิตาย เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอตั้งหลักให้เราได้มาฟาร์มหน่อย โอ้ย จากการที่ยากลำบากมาสักพักหนึ่งเนี้ย นี่ไงอ้าว นี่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 ไม่เป็นไร นี่แน่ เอาเว้ย เอาเว้ย เลือดเต็ม เอ้ยเชี่ย แล้วก็จ้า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 เอาไม่เป็นไรเลย เฮ้ย แล้วก็ปุ๊บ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 ต่อยรัวๆต่อยรัวๆ กดทุกท่ากดทุกท่าที่มีเออมึนมึนมึน เอาน้องๆฟังเสียงคีย์บอร์ดพี่ครับฟังเสียงคีย์บอร์ดพี่เออ แบบกดมั่วแหลกละเอ้ยนี่ไงล่ะนี่ไงล่ะเออเอาวะเอาวะเดี๋ยวกันนะเราต้องเราต้องอัพเออ เออน่าจะอัพอันนี้นะใช่ไหมอันนี้น่าจะเป็นพลังของผลปีศาจนะคิดว่านะ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมา test กันครับ damage เพิ่มไหมเพิ่มครับผมเออนี่แหละอืมอืมกดแหลกแล้วเออจ้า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  ว้าจ้า อี เราเล่นเกมเก่าๆเราต้องเกาให้เหมือนกับเกมเอ้ย เราต้องกาวให้ได้เหมือนกับเกมนะครับผมในเมื่อที่เราเล่นเกมกับกาวเราก็ต้องกาวให้ได้เท่าเกมนะฮะ เออเอาไปแล้วครับผมกดทุกหมัดครับผมไม่ว่าจะหมัดปืนพบหรือปืนกลยางยืดนะครับผมแล้วก็ เออ กูตายอ้าวยาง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 กระตุกกระตุกนิดนึงอืมอืมอืมกดหมดแหลกแล้วเออเออเออกูหมุนกูโน่ไอ้ยยยยยยยเออกดหมดแหลกแล้วเว้ยเออเออมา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 อืมอืมอืมมันมือแล้วมันมือแล้วกดแค่ skill ก็พออืมอืม น้องๆฟังเสียงคีย์บอร์ดพี่ครับฟังเสียงคีย์บอร์ดพี่ มีแค่สามท่านะมีแค่สามท่านะครับอืมอืมยังกดขนาดนี้ เอ้ยถ้าแบบมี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 เป็นสิบสิบท่าเนี่ยจะกดขนาดไหนวะเนี่ยโอ้โหกดจะเมื่อยมือเลย อ่าแล้วก็อัพพลังผลอัพเลือดไปไปที่ห้านะครับผมแล้วก็เอาผลไปเอา หมดโอเคไม่เป็นไรหมดไม่เป็นไร ต่อครับ เอาไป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  เออพอมีผลปีศาจเราก็สบายขึ้นเยอะนะฮะ ไม่ใช่ลำบากนะฮะเราก็สบายขึ้นเยอะหน่อยๆนะเออ เป็นเกมที่กาวจริงๆนะฮะ เออ ถ้าไม่กาวคงเล่นไม่ได้นะครับผมเราต้องแบบ เราต้องแบบคนสติดีขนาดไหนครับถึงจะเล่นเกมกาวๆอย่างนี้ได้นะฮะเออเรามากดดูซิ skill ดาบไม่มีอะไรนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูผลใหม่นะฮะ อ๋อนี่ไงเปิดผลนะครับผมกด X นะครับของ หมัดลูฟี่เออนี่ไง ทำอะไรอ่ะกด F แล้วได้อะไรอ่ะ โอ้โหโอ้ my god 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 โอ้โหโอ้โหอ๋อรู้แล้วมันคือการที่แบบว่าอะไรนะใช้ เอ่อใช้เกียร์สองป่ะวะถ้าจำไม่ผิดนะแบบตึกเออเนี่ยแบบมีควันขึ้นน่ะน่าจะเกียร์สองนะ damage เพิ่มเป็นสิบแปดด้วยโอ้โห โหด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 ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ นี่แล้วก็ล่อมาล่อมาล่อมาเยอะๆล่อมาเยอะๆแล้วก็กด skill R ป๊อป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 อือฟาร์มง่ายกว่าเดิมนี้ แล้วก็ป๊อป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 เออฟาร์มง่ายกว่าเดิมฟาร์มเข้าไปเออเอออะ เชี่ยแช่แข็งกูทำไมอะ ทำไมอะ ทำไมอะ เออเขาทำอะไรพี่นะตัวเอง ป๊อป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 นี่แหละครับผมเออนี่แหละครับ ปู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 แล้วก็ไหนไหนลองท่านี้เออเดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่ ท่า E ใหม่เอออ่ะเดี๋ยว E ท่า E หมัดปืนพบ หมัดยางยืดอ้าวไม่โดนหมัดยางยืดหมัดยางยืดไม่ได้ ใช้ยากจริงๆเลยไอ้หมัดยางยืดเนี่ยเออ ต้องใช้หมัดปืนกลนี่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  นี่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 แล้วก็ นี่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  โอ้ยเหนื่อยใจ เรือมีเราไม่ชอบขึ้นครับ เรือมีไม่ชอบขึ้น ชอบชอบผ่านความตายนะฮะชอบชอบชอบเสี่ยงเรื่องความตายนะ เออเนี่ยเรามาสู้กับเอนี่สิ เออเมื่อกี้เราสู้กับแรงดีเออไอ้เหี้ยนี่อะไรเนี่ยเออ ปุ๊บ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 เออใช้เกียร์ก่อนใช้เกียร์ก่อนเออเกียร์สองไป เอ้ยมันหนีอ่ะมันหนีแล้วอ่ะเดี๋ยวนะ ต่อยครับปั๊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 บเออเอาดิเอาดิแน่จริงก็เข้ามา จุ๊บปุ๊บจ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 ุ๊บนี่แหละ นี่แน่แล้วก็ ปุ๊บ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 แล้วก็ ปุ๊บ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 ไม่ตายไม่ตายนะอืมตายตายอย่างนี้ตายตาย เออ อันนี้ไม่รู้ด้วยนะว่าแม่งเกาะไหนไปเกาะเลเวลไหนไปเกาะไหนนะ คือข้อข้อเสียอย่างหนึ่งเลย ไม่รู้เกาะไหนไปเกาะไหนอะเออ แต่เราก็สู้ได้อยู่นะ เออต้องเล่นแบบมีแผนมีวิธีไงเออนี่แหละ นี่เนี่ยแล้วก็นี่เข้าไป เออนี่เนี่ยใช้สาม skill ไปเลยเออไม่ต้องกลัว damage ไม่ต้องกลัวเจ็บไม่ต้องกลัวเจ็บไม่ต้องกลัวเจ็บเออเออกลัวหน่อยก็ได้กลัวหน่อยก็ได้เออกลัวหน่อยก็ได้กลัวหน่อยก็ได้กลัวไม่ไม่ผิดกลัวแล้วไม่ผิด เออ ก่อนนะครับผมเดี๋ยวเราค่อยไปศึกษากันทีหลังนะ <coughs> เอ่อตรงนี้ก็น่าจะมีมอนนะฮะเออมีมอนมีมอนอยู่ เออแล้วมอนมันให้เวลเราเยอะเปล่าอ่ะ เอาเรือจมเรือจมอ่ายัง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 เกือบจมเกือบจมแค่เกือบจม อ่าแล้วก็ใช้ฮาคินะฮะเออไม่ใช่ฮาคิใช้อ่อ เกียร์นะครับผมเกียร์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 แล้วก็เออมึงมึงจะอะไรขนาดนั้น เอ้ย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 เฮ้ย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 โอ๊ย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 ตกใจโอ้โหต่อยนัดเดียวขึ้นยี่สิบเจ็ดโอ้โหสุดยอดขอบคุณมาก thank you กดผิดเอออัพเลือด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 สักสามพันเอ้ย อัพเลือดอยู่อะไรวะ โอ้โหกลับมาเกาะนี้อีกตั้งหากนะท่านผู้ชม โอ้โหตายแล้วกูใช้ผลกันฮะ เออเนี่ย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 เออสไปเดอร์แมนชัดๆเลยเออนี่ไหนไหนมาลองนี่ อ้าวเฮ้ย ใช้ไม่เป็นว่ะ เออ เฮ้ยเฮ้ยเออเนี่ย เฮ้ยเออเนี่ย นี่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 อ้าวเฮียใช้ยังไงวะเนี่ย เฮ้ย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  เฮ้ยมึงมาเฮ้ยแยกล่างแยกล่างไปสู้เออแยกล่างไปสู้โอ้ โอ้ my god Oh my god โอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บเอ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนใจเย็นเฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนใจเย็น เอ่อผลนี้เหมือนมันใช้ยากอ่ะน้องๆมันใช้ยากผลได้ปะ เนี่ยยิงแล้วเนี่ยทำไมมันยิงขึ้นฟ้าอะไรอ่ะ อะไรครับเนี่ยทำไมยิงขึ้นฟ้าอย่างเงี้ยเฮ้ย แยกล่างไป ไปสู้มัน เออตีตีโอ้โห โอ้โหไม่ช่วยอะไรเลย กด F กด F เออวิ่งวิ่งแม่งเลยเอ้ยเอาผลยางยืดดีกว่ากู ผลยางยืดกูอยู่ไหน เออเออเนี่ย นี่ไง ชกมันเออนี่ต่อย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 เออนี่แหละนี่แหละเอ้ยมาดีมาดีครับ ทิ้งแม่งผลเชี่ยอะไรกาชิบหาย thank you เพื่อนขอบใจหลายๆเอา เลขเจ็ดเออเฮ้ยเฮ้ยผลอัคคีผลอัคคีใช่ไหม เออนี่ไงผลอัคคีของจริงครับเออเนี่ย นี่ปล่อยอุกกาบาตไป ปุ้มเออนี่ไง เลเวลเลื่อนรัวๆนี่ขอบคุณเพื่อนมากเอ้ยลืมซีฟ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 เกิดนี่ไหมเกิดนี่ไหมเออเขายังชั่วเกิดนี่ก็ยังดีวะ กด F เออบินได้แล้วโว้ยโอ้ เฮ้ยทำไมท่าบินกูเหมือนจักรวาลอย่างเมื่อกี้ เออมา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 เอออยู่นี่แหละ save อยู่นี่ เออขออยู่นี่นะ ฉันอยากอยู่ตรงนี้เพราะมันฟาร์มง่ายดีเฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว เออห้าร้อยกว่าว่ะ เออ เดี๋ยวก่อน ยังไม่ชินยังไม่ชินยังไม่ชิน เออไหนมา เออเอาว่ะ กดที่เออจงว่าชาร์จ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 ก่อนชาร์จก่อนปล่อยปล่อยปล่อย ตูมไปดิเออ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 มามามา damage มึงเยอะเหรอ damage มึงเยอะเอ้ยทำไมแม่ง damage เข้ายากจังวะเออเข้าละเข้าละเข้าละห้าร้อยห้าร้อยห้าร้อยสิบเออห้าร้อยห้าร้อยเท่าไหร่วะ ห้าร้อยเจ็ดป่ะ เออห้าร้อยเจ็ดห้าร้อยเจ็ดเอ้ยเออห้าร้อยเจ็ดห้าร้อยเจ็ดเออห้าร้อยเจ็ดอีก อืมห้าร้อยเจ็ดเข้าไป เนี่ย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  เพื่อนช่วยหน่อยเพื่อนเพื่อนช่วยตีมันหน่อยเพื่อน โอ้โหตีคนเดียวเลยกูเออมามามา อืมเพื่อนช่วยหน่อยเออ thank you teacher เอาไปอีกเอาไปอีกเอาไปอีก สำคัญสำคัญอันนี้สำคัญอันนี้สำคัญมาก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  สำคัญมากมากเออมาแล้วเออ damage มาแล้วเอาละครับครับน้องๆสุดท้ายพี่ก็มาถึงจุดนี้จนได้นะครับผมจากการทนลำบากแสนสาหัสนะครับผมในการที่ว่า เอ่อฟาร์มเวลอะไรพวกนี้นะครับผมมาตอนนี้นะครับพี่ก็ จากผลปีศาจของพี่นะครับกลายเป็นผลที่ rare แล้วนะครับผมเป็นผลของตัวแซนนะครับผมอ่าผลแซนนะครับผม อ่าถามว่าพี่ได้มายังไงง่ายมากครับผมมีคนให้มาครับเออ พาฟาร์มด้วยเออแบบสบายๆแล้วนะฮะ easy easy เลยอ่ะคือโหดจัดรัสเซียเลยจากเลเวลหนึ่งกลายเป็นเลเวลหนึ่ง หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบสองนะครับผม ในการที่แบบพี่ยากมากเลยนะกว่าจะขึ้นมาได้เนี่ยคือโคตรยากเลยพูดตรงๆ เนี่ย แรกแรกแรกๆเราก็ใช้ผลยางยืดเนาะเออเนี่ยผลยางยืดพี่ว่าโอ้ ได้อยู่นะแต่ตอนนี้คือไม่ค่อยได้แล้วนะครับผม เพราะเรามีผลที่แรงเห็นไหมครับผมนี่ status พี่ดูเงินพี่เออเยอะ เยอะไม่เออเกือบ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 กินเกือบกินชิบหายเกือบเสียผลแซนนะครับน้องๆอ่าเดี๋ยวนะเดี๋ยวพี่เอาผลแซนเก็บก่อนนะฮะอ่า เดี๋ยวนะกดผิดอ่า อันนี้ก็น่าจะเป็นผลอะไรไม่รู้เว้ย อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะพี่ขอดูก่อน อ๋ออันนี้น่าจะเป็นผลน้ำแข็งนะถ้าพี่จำไม่ผิดนะฮะ เออขอเก็บก่อนนะ โอเคแล้วก็เก็บอีกนะ อ่าเก็บไว้เก็บไว้เวลาอยากเล่นค่อยเอาออกมานะฮะ โอเคถ้า พี่ว่ามันฟาร์มเวลมันก็ฟาร์มยากอยู่นะไม่ใช่ฟาร์มง่ายนะแต่ถ้าว่าแบบ เราเล่นไปสักพักหนึ่งเราก็จะแบบพอเราได้ผลปีศาจดีๆผล อ่าอัพฟุตเยอะๆนะครับผมเราก็จะแบบ โอ พี ขึ้นมาในทันทีนะฮะเออ ถามว่ามันเป็นเกมที่แบบกาวไหมก็โคตรกาวนะฮะไม่ใช่เกมแบบธรรมดานะฮะ คำว่ากาวก็คือกาวจริงๆนะครับผมเออ เอานะครับผมถ้ายังไงถ้าน้องๆชอบคลิปนี้นะครับผมอยากให้พี่เล่นอีกนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พี่ด้วยนะครับผม ให้พี่ได้มีกำลังใจในการเล่นเกม map กาวๆอย่างนี้ต่อไปนะครับผมแต่ถ้า ขอให้ถึงสิบไลค์นะถ้าไม่ถึงสิบไลค์เนี่ยพี่เลิกเล่นนะไอเกมกาวนี่เนี่ยเพราะมันกาวเกินไปเออพี่รับไม่ได้กับความกาวแบบนี้นะฮะเออไม่ใช่หรอกไม่ถึงก็เล่นอยู่ดีนะฮะเออ น้องๆขอมาพี่ก็เล่นนะครับโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย